ความฝันของผมในวัยเด็กก็คือการได้ไปท่องเที่ยวยังต่างประเทศ ไปในดินแดนที่มีมนต์เสน่ห์ แต่พอมีโอกาสได้ไปแล้วก็กลับไม่เป็นอย่างที่คิด ผมจึงตัดสินใจเดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศไทย และก็ได้ค้นพบสมบัติอันล้ำค่าทางวัฒนธรรมที่ชุมชนท่องเที่ยวOTOPนวัตวิถีบ้านใหม่แห่งนี้ สัมผัสแรกในการต้อนรับนักท่องเที่ยวของที่นี่ก็คือการใส่บาตรตั้งแต่เช้าตรู่ ปกติผมไม่เคยตื่นเช้ามาแล้วอิ่มบุญ และก็ได้เห็นผู้คนแต่งกายด้วยชุดพื้นเมือง ตั้งใจทำบุญทำกุศล มันเป็นภาพที่ประทับใจมากเลยครับ จากนั้นก็ไปไหว้ศาลตาจัสเราะ ซึ่งหมายถึงศาลปู่ย่าตายาย ที่คอยช่วยปกปักรักษาดูแลลูกหลานในชุมชนให้พ้นภัย ต่อด้วยการเรียนรู้การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การสาวไหม และการทอผ้าไหม ผลิตภัณฑ์ของที่นี่นอกจากผ้าไหมลายสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ขึ้นชื่อแล้ว ก็ยังมีผ้าขาวม้าลายประยุกต์ ผ้าสบายยกขิด ผ้ามัดหมี่ ผ้ายกดอก ผ้าสโรง ซึ่งทั้งหมดเป็นผลิตภัณฑ์OTOPที่ต้องการพัฒนาสู่ระดับประเทศ เตรียมไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้ช็อปเป็นของฝาก ต้องบอกเลยครับว่าแต่ละชิ้นสวยงามมากๆเลยครับ ซึ่งจุดนี้เองครับผมได้พบกับน้องจัง วีรยุทธ์จารรำ นักเล่าเรื่องของชุมชนท่องเที่ยวOTOPนวัตวิถีบ้านใหม่ อาสาพาผมไปเรียนรู้ทุกแง่มุมของชุมชน ซึ่งระหว่างที่ปั่นจักรยานไป เราก็ได้พูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆในชุมชนแห่งนี้ ทำให้ผมได้รับรู้อีกหลายแง่มุมเลยล่ะครับ ปกติผมเป็นคนชอบเล่นดนตรีอยู่แล้ว โดยเฉพาะกีตาร์ แต่พอมาฟังเสียงเครื่องดนตรีไทยที่ไพเราะจับใจของที่นี่ รวมถึงลองลงมือเล่นเองพร้อมๆกับการเรียนรู้วิธีการบุกฆ้องขึ้นมาแบบเทพๆ ทำให้ผมลืมเสียงกีตาร์ไปพักใหญ่เลยล่ะครับ เสร็จจากการบุกฆ้องก็ไปเรียนรู้เรื่องการทำโลงศพแบบโบราณ ซึ่งชุมชนบ้านใหม่แห่งนี้เป็นที่เดียวในอำเภอห้วยราชที่ยังผลิตโลงศพแบบโบราณ ซึ่งมันมีทั้งศาสตร์และก็ศิลป์ที่นำมาผสมผสานกันอย่างลงตัว ทำให้ผมฉุกคิดขึ้นได้ว่าชีวิตคนเราทุกคนจุดจบสุดท้ายก็ต้องมาอยู่ในโลงศพเหมือนกัน เรียกได้ว่าปลงเลยทีเดียวล่ะครับ ต่อด้วยการไปกราบไหว้ขอพรพระพุทธรูป 200 ปี ซึ่งฐานพระทำจากไม้สัก และมีรูปแกะสลักพระแม่ธรณีบีบมวยผมอยู่กลางฐาน สันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเป็นพระพุทธรูปสมัยทวารวดี เดินชมกันทั้งวันแล้วก็ถึงเวลารับประทานอาหาร แกง3อย่าง แกงบุก แกงกล้วย และก็แกงขนุน รสชาติเด็ดมาก มีเอกลักษณ์ความเป็นท้องถิ่นที่หารับประทานได้น้อยมาก ผมให้คะแนนรสชาติ 5 ดาวเลยทีเดียวล่ะครับ อิ่มท้องแล้วก็ถึงเวลาหาที่หลับที่นอน ซึ่งที่นี่เขามีโฮมสเตย์ไว้รองรับนักท่องเที่ยว บ้านสวยงามสไตล์โบราณ ห้องน้ำสะอาด นอนพักสบาย เจ้าบ้านก็เป็นกันเองและน่ารักมาก ถูกใจผมจริงๆเลยล่ะครับ อาบน้ำแต่งตัวหล่อๆเรียบร้อยแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมในช่วงเย็นกันครับ เริ่มจากพิธีบายศรีสู่ขวัญนักท่องเที่ยว ชมการแสดงเรือกันตรึม และเรือมะมวด ซึ่งเป็นไม้เด็ดที่เขาสร้างความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยว สามารถสร้างความสุขให้ผมได้จริงๆนะครับ เมื่อได้สวมชุดผ้าไหมฟ้อนรำตามจังหวะเสียงกลอง เสียงซอ เสียงฉิ่ง เสียงฉาบ ทั้งช้าและก็เร็วสลับกันไป บอกได้เลยว่าฟินสุดๆเลยจริงๆล่ะครับ นี่แหละครับคือสมบัติทางวัฒนธรรมด้านการท่องเที่ยวอันล้ำค่าที่ผมได้ค้นพบ ไม่ต้องไปค้นหาไกลถึงต่างประเทศ เพียงแค่ก้าวเดินมาและเปิดใจให้พร้อม ชุมชนท่องเที่ยวOTOPนวัตวิถีบ้านใหม่แห่งนี้ จะเป็นผู้มอบความสุขให้กับเราเองครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายเสวงกุมสรำ กำนันตำบลสามแวงบ้านใหม่หมู่ที่3มีจำนวนครัวเรือน 84 ครัวเรือน อาชีพหลักของ เกษตรกร ของบ้านใหม่หมู่ที่3นววิถี ก็เป็นการทำนา ส่วนอาชีพรอง ก็การทอผ้า ความเด่นก็คือดนตรีไทย นั่นคือกลองยาวประยุกต์ ก็มีการทอผ้า ยกชิด แล้วก็ กิน แกงมาสามแวงและกินแกงสามอย่างนั่นคือนววิถีของตำบลสามแวง